ค่ะ วันนี้คุณอันนี้ก็เป็นคุณพยาบาลนะคะ
ค่ะ
ญาติวันนี้มากับคนไข้เนาะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับคนไข้ที่เข้าไป ในวอร์ดแล้วอะค่ะก็จะมีคุณพยาบาลดูแลนะคะ
ค่ะ
ค่ะทราบไหมคะว่าคนไข้ที่มารักษาในหอผู้ป่วยเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร
หน่วยไฟลวกใช่ไหมคะ
เขาโดน ใช่ค่ะคนไข้โดนอะไรมาคะ
น้องโดนน้ำร้อนลวกมาค่ะ
โอเคค่ะน้องโดนน้ำร้อนลวกมานะคะ
ค่ะ
ค่ะเวลาที่คนไข้โดนน้ำร้อนลวกค่ะคุณแม่ เราจะวินิจฉัยผ่านความกว้างแล้วก็ความลึกของแผลนะคะ
ค่ะ
ความกว้างเนี่ยก็คือว่าพื้นที่ผิวทางร่างกายของคนเราอะค่ะเราจะคิดเป็น 100%นะคะส่วนความลึกของแผลเนี่ยก็จะเกิดจากการที่ความร้อนเนี่ยสัมผัสไปกับเนื้อคนไข้ความลึกเนี่ยก็จะแบ่งเป็น3ระดับนะคะก็คือความลึกระดับที่1ระดับที่2ระดับที่2เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2แบบตื้นนะคะแล้วก็2แบบลึกแล้วก็ระดับที่3นะคะของน้องที่ลูกคุณแม่เนี่ยเขาโดนมาเป็นระดับที่2แบบตื้นนะคะแล้วก็ระดับที่2แบบลึกเนาะแล้วก็น้องเนี่ยโดนมาแค่ที่แขน2ข้างนะคะคุณหมอก็วินิจฉัยว่าเป็นทั้งหมด
ค่ะ
25% ของร่างกายมีที่แขน2ข้างแล้วก็มีที่ตัวนิดหน่อยนะคะสำหรับเรื่องของแผนการรักษานะคะแผนการรักษาเนี่ยคุณหมอก็จะมีรักษาด้วยครีมยานะคะอย่างที่คุณแม่เห็นเมื่อตอนที่อยู่ที่ชั้นหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีการรักษาด้วยการผ่าตัดนะคะการผ่าตัดเนี่ยก็จะเป็นการผ่าตัดตัดเนื้อตายนะคะออกนะคะแล้วก็ดูว่าแผลเนี่ยสามารถหายได้หลังจากผ่าตัดไหมนะคะแล้วก็ลำดับถัดไปเนี่ยก็จะเป็นการผ่าตัดเพื่อปิดแผลนะคะเราเรียกว่าการผ่าตัดปลูกถ่ายผิวหนังค่ะ
ค่ะ
ตลอดการรักษาเนี่ยน้องจะอยู่ที่หอผู้ป่วยนี้ตลอดเลยนะคะ วันนี้คุณพยาบาลจะมาอธิบายเรื่องการวางแผนจำหน่ายผู้ป่วยนะคะให้กับแม่ฟังเนาะอันนี้นะคะกระบวนการการวางแผนจำหน่ายเนี่ยนะคะก็จะเป็นจากโรงพยาบาลนะคะเพื่อกลับบ้านเนาะโดยมีคุณพยาบาลคุณแม่คุณหมอแล้วก็ทีมสุขภาพอื่นๆช่วยร่วมกันดูแลเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูรูปนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำไมคนไข้ถึงต้องได้รับการวางแผนจำหน่ายเพราะว่าลูกของคุณแม่เนี่ยต่อไปเนี้ย หลังจากที่แผลเขาหายแล้วเนี่ยเขาจะมีรอยแผลเป็นนะคะแล้วก็รอยแผลเป็นบางส่วนเนี่ยอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนหลังจากที่แผลหายแล้วน้องเนี่ยมีแผลที่นิ้วมือนะคะ
ค่ะ
อาจจะเกิดการดึงรั้งของแผลก็คือแผลหายแล้วมันจะรั้งแบบนี้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นแผลเป็นนูนได้นะคะแล้วก็เขาก็จะมีอาการคันแล้วก็อาการปวดหลังจากที่แผลหายแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพยาบาลร่วมกับคุณแม่ก็จะมาร่วมกันเรียนรู้ว่าต้องดูแลน้องยังไงนะคะ
ค่ะ
อันนี้นะคะเป็น หัวข้อที่คุณแม่ต้อง มาเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลน้องนะคะก็คุณพยาบาลก็จะมีการให้ความรู้แล้วก็ฝึกทักษะนะคะความรู้ก็จะเป็นความรู้เรื่องของคนไข้แผลไฟไหม้นี่แหละค่ะแล้วก็เรื่องของการรับประทานอาหารการออกกำลังกายและก็อื่นๆรวมทั้งฝึกทักษะการทำแผลด้วยเนาะอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
หัวข้อเรื่องของการฝึกทักษะการทำแผลนะคะคุณพยาบาลขออนุญาต ทราบชื่อคนที่ดูแลทั้งที่โรงพยาบาลและที่บ้าน
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวคุณแม่เติมชื่อให้กับคุณพยาบาลด้วยเนาะแล้วก็เรื่องของ โอเคค่ะแล้วก็ จะมีการนัดหมายกันนะคะระหว่างคุณแม่แล้วก็คุณพยาบาลเนาะคุณแม่สะดวกวันไหนที่จะเข้ามาฝึกทำแผลหรือว่าสะดวกวันไหนที่จะเข้ามาเรียนรู้เรื่องการดูแลน้องเนี่ยก็บอกคุณพยาบาลได้นะคะเอาที่คุณแม่สะดวกนะคืออาจจะมีบางวันที่อาจจะต้องลางานบ้างนะคะหรือว่าเป็นบางวันที่หลังเลิกงานก็ได้นะคะโอเค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณแม่โอเคไหมคะ
ได้ค่ะ
กลัวไหมคะกลัวไหมถ้าต้องทำแผลให้น้อง
ไม่กลัวนะคะ
ไม่กลัวเนาะโอเคน้องเคยนอนโรงพยาบาลไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยใช่ไหมคะโอ้ครั้งนี้หนักหน่อยเนาะเพราะว่ามีแผลด้วยน้องก็จะงอแงนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้จะเป็นรูปนะคะที่คุณพยาบาลมีให้ดูนะคะว่าตั้งแต่อันนี้จะเป็นรูปของผู้ป่วยที่เป็นผู้ใหญ่เนาะ
ค่ะ
ว่าตั้งแต่ตอนเข้ามาแผลเป็นแบบไหนแล้วก็ตลอดการรักษาแผลจะก้าวหน้าไปยังไงนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นช่วงระยะระหว่างนอนโรงพยาบาลเนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นผู้ใหญ่ก็จะดูแบบน่ากลัวนิดนึงนะคะแล้วก็อันนี้ก็พอตอนก่อนกลับบ้านนะคะก็จะมีนี่อันนี้เป็นรอยแผลเป็นนะคะแล้วก็
ค่ะ